เอ๊ะตกลงว่าเคมูลจะแจกสกุชชี่ไหมนะเอ๊ะเคมูลจะแจกสกุชชี่โดนัทไหมนะ โดนัทไหมนะ
ตกมาจากฟ้าค่ะ ตกมาจากเครื่องบินเลย
เย้
นี่
เย้
นี่
แจกเลย
สกูชี่นี้นะ นั่งเครื่องบินมาจากโตเกียวเลยจะบอกให้
นี่คือสกุชชี่ ibloom ของแท้นะคะของจริงค่ะเป็นสกุชชี่ ibloom โดนัทค่ะ
bakery donut
สั่งตรงมาจากเมืองจีนเลยค่ะสามร้อยสิบสองลูกค่ะ
ไอจีนอีกแล้ว ไม่ใช่ สั่งมาจากญี่ปุ่นทั้งหมด
อ๋อ
หนึ่งร้อยยี่สิบชิ้น
ร้อยยี่สิบชิ้นแจกเลยทั้งหมดนี่แจกเลยทั้งหมดนี้ค่ะ
ไม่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 แจกค่ะ แต่แจกแค่หนึ่งร้อยอันอ่ะแต่เลขหนึ่งเลขหนึ่งร้อยอันหนึ่งร้อยอันเลยนะคะ เหลืออีกยี่สิบชิ้น คุณแม่จะเอาไปขายที่แคมูลช็อปดีไหม เพราะว่าตอนนี้แคมูลช็อปไม่ค่อยมี item อะไรมีแค่ชุดว่ายน้ำอย่างเดียว
เชียวถ้าถ้าเด็กจิ๋วจะซื้อเออสกุชชี่โดนัทนี่แค่มูสามารถขายให้เด็กจิ๋วแบบฟรีๆเลยไม่ต้องจ่ายจ่ายตังค์เลย
ขายให้แบบฟ
เขาจะเรียกว่าขายไหมคะเด็กจิ๋ว
รีๆ ขายให้แบบฟรีๆแปลว่าอะไรคะ
แบบว่าให้แบบว่าถ้าเกิดเด็กจิ๋วคน
ก็นี่ไง
เด็กจิ๋ว confirm ให้แคมูลและเด็กจิ๋วขอสั่งถือมันของตัวเองเลยไม่ต้องแบบว่าให้แคมูลไปแบบนี้เลย
นี่ มีรู้จักคำว่า confirm ด้วยนะ เออโอเค อันเนี้ยมีสี่
confirm con confirm ก็คือแบบว่าแบบ confirm แบบมาเจอก่อนมามาเจอกันแบบมาคุยกันทาง confirm
เรามัวแล้วค่ะมัวแล้วค่ะ
โอเค งงไหมคะ สรุป สรุปว่ามีสี่ชิ้นเนี่ย ที่แกะแล้วที่รีวิวไปแล้วเนี่ยเป็นของเรา เป็นของเราของแม่ของพริม
อ้าวแค่มันเหลือขายแค่สิบหกชิ้นเหรอ
ไม่เอา
ใช่ เพราะว่ามันเอา
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
มันจะเหลือแค่แม่ขายแค่สิบหกชิ้นอีกหนึ่งร้อยชิ้นจะแจก give away ไปเลยนะคะอ่าน้องพิมพ์รู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องแจกหนึ่งร้อยชิ้นหนึ่งร้อยชิ้นเยอะขนาดนี้คะ
เพราะว่ามันใหญ่โตโหอลังการ
อะไรคะ ไม่ไม่ใช่ยอดวิวเราจะครบ หนึ่งพัน ล้านวิวแล้วนะคะ ทั้ง ห้า ช่องของเรา ยอดวิวจะครบ หนึ่งพัน ล้านแล้ว เย้ เราก็เลยจะฉลองนะคะ เป็นการขอบคุณแฟนๆที่ชอบดูน้องพริมนะคะให้ยอดวิวสูงๆแบบนี้
เย้ เย้
เออเด็กจิ๋วคะเขาไม่ได้ชอบดูตอนหนูเต้นแบบนี้ค่ะ
อ่ะนั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงบางทีบางทียอดวิวจะตกเพราะว่าเขาเต้นเนี่ยแหละค่ะให้เดี๋ยวยอดวิวตกค่ะทำตัวน่ารักน่ารักนิดนึงเรียบร้อยค่ะ <laughs> โอเคเป็นการขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามน้องพิมมาโดยตลอดน้องพิมขอบคุณค่าด้วย
ค่ะ นี่จะโปรยทีนึงให้กระจายเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอขอบคุณค่ะ
การเล่นแจกหนึ่งร้อยชิ้นเนี่ยมันเยอะมาก เราจะไม่เล่นธรรมดานะนะคะน้องพิมเราจะ โอ้โห เรามีห้าช่องด้วยห้าช่องรวมกันได้ หนึ่งพัน ล้านวิว ฉะนั้น เราจะไม่มีไม่บอกก่อนนะคะว่าจะเล่นที่ช่องไหน อาจจะเล่นที่ช่อง Chill Out New Toy Small World Little Chef หรือ ด็อกเตอร์ Go ก็ได้ บางที ด็อกเตอร์ Go อาจจะแจกสกุชชี่ก็ได้ ทีนี้บางเกมเราก็จะแบบอาจจะแจกชิ้นหนึ่ง อ้าวไม่ใช่ บางเกมอาจจะแจกสิบชิ้น บางเกมห้าชิ้น บางเกมอาจจะแจกทั้งเซตเลยครบสี่สี
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นถ้าไม่ไม่ให้พลาดการติดตามคลิปของเรานะคะก็ Subscribe ทุกช่องเอาไว้
ใช่ ค่ะ
จะได้ไม่พลาดเวลาที่เรามามีกิจกรรมอะไรกันดีไหมคะ แล้วก็คลิปเกมของเรานะคะ จะไม่ได้ออกตรงตามเวลานะ อย่างเช่นว่าชิลเอาท์จะมาห้าโมงครึ่งทุกวัน แต่คลิปเกมจะไม่ได้มาเวลานั้น เราจะใช้สุ่มเอา อ่า สุ่มเอา สุ่มเอา แล้วก็กติกาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อาจจะบางเกมอาจจะมีจับเวลาด้วย
ใช่
อะไรก็แล้วแต่นะ ต้องคอยติดตาม เพราะว่าเกมมันเยอะ
ใช่
ความจริงก็คือความลับ คิดยังไม่ออกค่ะ ว่าเกมเป็นอะไรบ้าง คือประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยวไปคิดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมา
ค่ะ
คอยติดตาม แล้วเดี๋ยวก็จะมีมาเรื่อยๆ นอกจากใน YouTube เองแล้วนะคะ เรามีอะไรด้วยนะคะน้องพิมพ์
มี Facebook Instagram ไอ จี อ่ะ
ไอ จี Instagram เหมือนกัน มี Instagram Dek jew Chill Out Facebook เด็กจิ๋วชิลเอาท์ ไปกดติดตามกันเอาไว้ ไปกดไลค์ กด Follow กันเอาไว้ พอกิจกรรมมาปุ๊บ จะได้เล่นทันควัน น้องๆบางคนบอกว่าไม่ทันเลยเนี่ย แบบว่าแจกทีไรก็ไม่ได้ คราวนี้แจกตั้งหนึ่งร้อยชิ้นแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ต้องรีบมาเล่นเนาะ อย่าพลาดนะ อย่าพลาด นี่คุณแม่แบบ หืม ลงทุนมากเลยนะ เป็นการขอบคุณจริงๆเลยเนาะ ที่สนับสนุนพวกเราใช่ไหมคะ
ขอกราบท่านผู้ชมเลยค่ะ
อ่ะค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
นี่กราบแบบไหนคะ
กราบแต่ไม่พูด
ฮะ คืออะไรคะ กราบแต่ไม่พูด อ๋อ เขาเรียนที่โรงเรียนมา <laughs> วิธีกราบ อันนี้กราบพระหรือเปล่าคะ
กราบกับขอบคุณ
กราบขอบคุณ โอ้โห
ค่ะขอบคุณไม่กราบสามทีเลยเหรอคะ ฮะเด็กจิ๋วฮะ
อันนี้คุณครูที่ธรุณพัฒน์สอนมาเหรอคะ อ๋อ ห้ามพูด ห้ามพูด
หัวเราะได้ไหมคะ
เออโอเคเสร็จแล้วหัวเราะได้
เสร็จแล้วครับ <laughs> โอเค โอเค อ่ะ งั้นละ เอาเดี๋ยวสิคะ
โอเคลาไปกันนะคะ
<laughs> กลายเป็นตาโดนัทไปละ <laughs> เอ้ย เหมือน เหมือนตลกดีป้าดูสิ <laughs> อ่ะ อย่าลืม อย่าลืมอะไรคะ บอกเลย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
อย่าลืม subscribe พวกเราเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเอ๊ะ
สาเหตุที่เราแจกสกุชชี่ iBloom ของแท้เนี่ย เพราะว่า ตอนนั้นใช่ไหมเราก็มีเขียนไปโพสต์
ตอนนั้นคือตอนไหนคะ
เป็นเดือนแล้วค่ะเราก็โพสต์ถามว่าถ้าเกิดว่าครบพันล้านวิวอยากให้น้องพิมเล่นเกมแจกอะไรแล้วน้องๆส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอยากได้สกุชชี่ของแท้ค่ะคุณแม่ก็เลยจัดให้เลยดีไหม
ใช่ ใช่ ดีค่ะ
เอ๊ะแคมูลไม่ไม่ค่อยเห็นสีชมพูอะคะ
อ่า ตอนเทใช่ไหมไอ้กลุ่มสีเหลืองมาอยู่ก้นก้นลังมันก็เลยทับมาจริงๆมีหมดค่ะขาวชมพู นี่ขาวชมพูฟ้าชมพูอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่
Wish you a Merry
นี่
เด็ก
Christmas.
สีชมพู
จิ๋วเป็นอะไรไปแล้ว คะ
We are Happy New Year. We wish you a Merry Christmas.
เขาเป็นตาโดนัทไปแล้วค่ะ
We wish you a Merry Christmas.
นี่ยังไม่คริสต์มาสเลยค่ะตอนนี้หน้า
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วมีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะ ช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ด็อกเตอร์กอนนะคะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะมีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย